No, no, no.
สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาดูห่านนะคะ มาดูห่าน มาให้อาหารห่าน วันนี้สาวน้อย เรามาให้อาหารห่านกันนะคะ เต็มเลยนะคะ ห่านเขาก็อยู่ริมน้ำมาขออาหารเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวสวยๆ
<laughs> I'm finished. You see the pit? This is pregnant.
เขาวิ่งไล่กันด้วยนะคะ เราโยนอาหารให้ อีกตัวหนึ่งได้กิน อีกตัวหนึ่งไม่ได้กิน เขาก็ ไอตัวที่ไม่ได้กินก็ไล่จิกสมา
<laughs>
ก็ allergic เซ็ตไม่ออก เลือดเนาะดอกโกเนี่ยเขานะอ่าห่านไม่กลัวคนเลยเนาะ จิก
Quack, quack. Yeah, they are.
จิก จิกอาหารจากมือ จากมือคนเลยนะคะ
Bro, you want to go right like huh? You want to that, bro? Right that why you want to
บรรยากาศดีมาก คืออยู่ริมแม่น้ำ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ไปดู อ่า ไปดูแม่น้ำเนาะเพื่อนๆค่ะ ที่ทำไมมีห่านมีนกมาขออาหาร เพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำนะคะแค่
Even for the my mom.
โอ้ ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ วิวยามเย็น สวยงามมาก บรรยากาศยามเย็นที่อังกฤษ อยู่ริมแม่น้ำ
Yeah, yeah. What's that? What doing? แล้วก็มันมีเยอะตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่ช่วงน้ำหลาก
You crazy.
แต่ว่าน้ำก็เกือบเต็ม
It's
Mummy, it follow me.
got a lot of there.
It follow me.
ห่านตัวนี้เดินตามลูกสาวนะคะ
It follow me.
เดิน เดินตามมาขออาหาร เราเดินหนีก็ยังเดินมาตามเรานะคะเพื่อนๆค่ะ
Oh, touch it.
มัน
I have a I'm gonna name it Jaquavius the First.
Why? Maybe.
มีนกเกาะอยู่บน เกาะอยู่บนโขดหิน โขดหินก็คือ อ่า ที่ตั้งอยู่ตรงกลางแม่น้ำ คือเขารอ เขารอปลาเนาะ นี่ สองสามตัว ก็มา โอ้ look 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 here look the bird on the water there look they looking for some some fish นี่ คือเขาเห็นปลาแล้วเขาก็บินมารวมตัวกันเนาะ นก นกเล่นน้ำ เรามาเจอนกเล่นน้ำนะคะ นกเป็ดน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตัวใหญ่มาก ให้เพื่อนๆมาดูบรรยากาศยามเย็น ริมแม่น้ำ อยากให้เพื่อนๆดูคือบรรยากาศยามเย็นสวยงามมาก ช่วงเลิกงาน อ่า บนท้องถนนก็รถวิ่งผ่านไปผ่านมา ที่เห็น town นู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ใน town นู้นจะเป็นเมืองแมนเชสเตอร์เลยค่ะ ข้ามฝั่งคลองไปก็จะเป็น town busy มากเลย เมืองแมนเชสเตอร์นะคะ นี่ก็จะอยู่ออกชานเมืองนิดๆ ไม่เชิงว่านอกเมืองเกินไปก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าก็ยังมีรถวิ่ง
You know what? Hey, yo, do do that.
มี ทั้งนกทั้งเป็ดเต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
มีประตูนั้นด้วยมีประตูนั้นด้วยมีประตูนี้ด้วยค่ะ
ดูน้ำไหลเนาะ บรรยากาศริมแม่น้ำยามเย็น บรรยากาศยามเย็นที่อังกฤษ ช่วงสี่โมงเย็น ริมแม่น้ำ มีทั้ง มีทั้งห่าน มีทั้งหงส์ มีทั้งนกพิราบ มาขออาหารเต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับมาเดิน มาเดินเล่น สูดอากาศ
I found the bottle over there. You could stroke it. You can. You can now. No, they have no more there. You see this one?
ดอกไม้ก็สวยมากค่ะ นี่
Oh, them looking at you.
นกพิราบมาขออาหารนะคะ ไม่กลัวคนเลยนะคะ เดินเข้ามาหาคน
They're gonna fly if I say that.
นี่
Yes, are.
เสียงห่านเหมือนเขา เอ่อ เหมือนเขาร้อง ร้องประสานเสียงเรียกกันนะคะ อยู่ข้างริมน้ำเนาะ นี่พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามเย็นที่เมืองแมนเชสเตอร์ช่วง สี่โมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
Hello.
บรรยากาศริมแม่น้ำ
Hello.
แม่น้ำสายนี้ก็คือไหลไปไกลมากเลย
แม่น้ำใส่กับหลังค่ะ
แม่น้ำสายนี้ไหลผ่านเมือง ไหลผ่านใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ เพื่อนๆค่ะ Careful อยู่ ก่อน
I'm sorry, house.
ไหนซาร่าไปไหน
Sarah, I saw the house. I saw the house. Over there. Uh-huh.
ดอนดอนโอ๊ยขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเย็น ริมแม่น้ำ แม่น้ำสายนี้ก็คือไหลผ่านเมืองแมนเชสเตอร์ นู่น ห่านตัวใหญ่ๆนี่บินเร็วมากเลยนะคะ